โสทิเตโหตุ สัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชน ทุกท่านทุกคน อารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤต อาตมาภาพก็ขอมอบ ธรรมะรับอรุณ เป็นอาหารใจก่อน วันนี้อยากจะแบ่งปัน เรื่องราว ของคนเข็นใจคนหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า มีขอทานคนหนึ่ง เป็นขอทานที่อาภัพมาก คือข้าวปลาอาหารก็ไม่พอกินไม่พอใช้ ข้าวสารข้าวเปลือกก็มีนิดเดียว แต่ทั้งๆที่จนขนาดนั้นนั่นแหละ วันหนึ่ง <coughs> วันหนึ่งก็ยังมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด มีหนูตัวหนึ่ง มากินข้าวเปลือกในยุ้งของแก แกสะดุ้งตื่นตอนกลางดึก ย่องย่องไปดูก็พบว่ามีหนูยักษ์ตัวหนึ่งขนาดเท่าแมว กำลังมากินข้าวข้าวเปลือกของแก แกก็เลยถามไปว่า เจ้าหนูเอ๋ย ทุกวันนี้ข้าเนี่ยยังอาภัพไม่พอหรือ เจ้าถึงมากินข้าวเปลือกข้า ซ้ำเติมลงไปอีก เจ้าหนูได้ยินดังนั้นก็จึงตอบว่า ก็ข้าไปลองกินข้าวเปลือกที่ยุ้งคนอื่นมาแล้ว มันก็ไม่อร่อยเหมือนยุ้งของท่านเนี่ย ขอทานได้เห็นว่าเอ๊ะหนูตัวนี้ไม่ธรรมดา พูดจาประสาคนก็ได้ด้วย พูดจาภาษาคนก็ได้ด้วย ก็จึงชวนคุยว่า เจ้าหนูยักษ์ เจ้ารู้ไหม ทำไมข้าต้องเกิดมาเป็นขอทาน แล้วทำไมข้าถึงขออะไรก็ไม่ค่อยได้เหมือนคนอื่นเขา บางทีขอทั้งคืนทั้งวันก็ไม่เคยได้เลย ทุกวันนี้นะข้าต้องหาเช้ากินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยงและหาค่ำกินค่ำ ขยันขนาดนี้ก็ยังไม่พออยู่ไม่พอกิน ท่านจะตอบข้าได้หรือไม่ว่าทำไมข้าจึงโชคร้ายนัก เจ้าหนูยักษ์ก็บอกว่า นี่นายท่าน ข้าตอบท่านไม่ได้หรอกนะ คนที่จะตอบนายท่านได้มีคนเดียว และคนนั้นก็คือสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้านั่นเอง ขอทานจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นแล้วตอนนี้พระองค์อยู่ไหน เจ้าหนูยักษ์ก็บอกว่าพระองค์ตอนนี้ประทับอยู่ทางทิศทักษิณ คือทางทิศใต้ ท่านออกเดินทางไปเถอะก่อนที่พระองค์จะหนีไปเมืองอื่น ว่าแล้วขอทานดีอกดีใจมากจะได้ค้นพบคำตอบเสียทีว่าทำไมชาตินี้จึงเกิดมาอาภัพเหลือเกิน เก็บข้าวเก็บของออกเดินทางแต่หัวรุ่ง เขาเดินทางมาได้ครึ่งค่อนวันก็ได้ยินเสียงร้องไห้ มาจากคฤหาสน์หลังหนึ่ง เขาจึงตรงเข้าไป ด้วยหมายใจว่าอยากจะขออะไรมาประทังชีพ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เขาเดินเข้าไป ตามเสียงร้องไห้ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ใต้คฤหาสน์ เขาเห็น หญิงสาวคนหนึ่งกำลังร้องไห้และผู้เป็นพ่อกำลังปลอบประโลม ขอทานก็เอ่ยปากขอข้าวปลาอาหารทันที ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นมหาเศรษฐีของเมืองนั้น จึงตะโกนด่าว่าเจ้ายาจก เจ้าไม่เห็นหรือ ว่าข้ากำลังทุกข์ ขอทานก็บอกว่า ท่านมหาเศรษฐี ดูคฤหาสน์ของท่าน ก็ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ แล้วคนอย่างท่านจะมีอะไรให้ทุกข์ในจิตในใจอีกเล่า เศรษฐีก็บอกว่า เจ้าขอทานเอ๋ย ข้ามีเงินมีทองมั่งคั่ง มากล้นพ้นประมาณตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายอีกร้อยชาติก็กินก็ใช้ไม่หมด แต่ข้ามีความทุกข์ เพราะลูกสาวของข้าบัดนี้อายุสิบหกแล้ว แต่นางก็ยังพูดไม่ได้ เนี่ยเงินทองของข้ามันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าลูกสาวของข้า ไม่สามารถพูดได้ แกจะไปไหนหรือเจ้ายาจก ขอทานจึงบอกว่า ข้าจะไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อถามปัญหาคาใจของข้า เศรษฐีก็บอกว่า ฮะ จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าขอฝากถามคำถามด้วย ท่านจะถามอะไรเล่าเศรษฐี ถ้าเจอพระพุทธองค์ จงถาม ท่านว่า เมื่อไรลูกสาวของข้า จะเอ่ยปากพูดได้เสียที ข้าจะยกลูกสาวของข้า ให้เป็นรางวัลตอบแทน ฝากไปถามพระพุทธองค์ด้วย เมื่อไรลูกสาวของข้าจึงจะพูดได้ ถ้าเจ้าได้คำตอบมานะ ข้ายินดี ยกลูกสาวของข้าให้แต่งงานด้วยเลย ขอทานรู้สึกว่า ความทุกข์ของตัวเองก็แค่ไม่มีข้าวกินมื้อต่อไป แต่ความทุกข์ของเศรษฐีนั้นใหญ่หลวงนัก จึงรับปากท่านเศรษฐีว่าเอาเถอะถ้าเจอพระพุทธเจ้าและข้าจะกราบทูลถามให้ ขอทานออกเดินทางต่อไปอาทิตย์ต่อมาก็รู้ถึง วัดแห่งหนึ่ง เป็นวัดวาอารามใหญ่โตมโหฬารมาก กำแพงสูง กว่าหกเมตร เขาเจอเขาเจอหลวงปู่รูปหนึ่ง หนวดเคราขาวโพลนถือไม้เท้าทองคำ เดินวนอยู่หน้าประตูทางเข้าวัด หลวงปู่เห็นขอทานเดินมาจึงถามว่าเจ้ายาจก เจ้าจะไปไหน ขอทานจึงบอกว่าข้าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อกราบทูลถามปัญหาที่ค้างคาอยู่ในใจ หลวงปู่ลูบเคราขาวโพลนขยับไม้เท้าทองคำ โอ้จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือ ถ้าเช่นนั้นช่วยฝากถามคำถามคาใจข้าหน่อย ข้าบำเพ็ญภาวนามาห้าร้อยปีแล้ว ตามตำราเขียนเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่บำเพ็ญฌานมาห้าร้อยปี จะ ได้กลายเป็นเซียน แต่นี่ข้านะ ครบห้าร้อยปี จะเข้าปีที่ห้าร้อยหนึ่งอยู่แล้ว แต่ข้าก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะสำเร็จเป็นเซียนเลย นี่ข้าเอาเวลามาสูญเปล่าตั้งห้าร้อยปีเชียวนะ กราบทูลถามพระพุทธองค์ให้หน่อยว่าเมื่อไหร่ข้าจะสำเร็จ เป็นเซียน <coughs> ถ้าเจ้าได้คำตอบนะ เจ้าเอาไม้เท้าทองคำไปเลย ขอทานก็รับปากแล้วก็รู้สึกว่า เออทุกข์ของเรามันเล็กจริงๆเราแค่อยากหาข้าวปลาอาหารมาใส่ท้อง แม้แต่หลวงจีนรูปนี้เนี่ย ภาวนามาห้าร้อยปี ก็ยังไม่ได้เป็นเซียนโอ้ ท่านทุกข์กว่าเราอีกร้อยเท่าพันเท่า ว่าแล้วก็ออกเดินทางไปพร้อมกับรับปาก หลวงจีนว่าจะถามพระพุทธองค์ให้ เดินทางมาอีกสองอาทิตย์ มาถึงทะเลสาบแห่งหนึ่ง ขอทานนั่งร้องไห้ เพราะกำลังคิดว่าตัวเองจะมาจนมุมซะที่นี่แล้วสู้อุตส่าห์ลำบากตรากตรำเดินทางมาไกลแสนไกลจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เอ้า กลับมาเจอทะเลสาบขวางหน้า จึงนั่งร้องไห้เสียงดัง แล้วทันใดนั้น ก็มีเต่ายักษ์ โผล่ขึ้นมา เหนือผิวน้ำ เต่าตัวนี้ตัวใหญ่เหลือเกิน ใหญ่พอๆกับช้างเลยทีเดียว โผล่ขึ้นมา แล้วก็ตะโกนถามขอทานว่าทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ ขอทานก็บอกว่าจะไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อถามปัญหาคาใจ เต่ายักษ์ได้ยินดังนั้นก็จึงบอกว่าโอ้ท่านยาจก ถ้าเจอพระพุทธองค์ช่วยถามให้ข้าหน่อยข้านะบำเพ็ญพรตมาพันปี ตามตำราว่าไว้ ถ้าครบพันปีข้าจะกลายเป็นมังกร เหาะขึ้นไปอยู่บนนภาอากาศแต่นี่ข้าก็บำเพ็ญมาหนึ่งพันปีจะเข้าพันปีที่หนึ่งแล้ว ข้ายังไม่เห็นวี่แววว่าข้าจะกลายเป็นมังกรเลย ข้าทุกข์เหลือเกิน <coughs> ขอทานได้ยินดังนั้นแล้วก็บอกว่า ข้าจะถามพระพุทธองค์ให้เจ้า แต่พญาเต่า เจ้าช่วยนำพาข้าข้ามไปฝั่งโน้นหน่อยได้ไหม เต่าก็บอกด้วยความยินดีเลยขึ้นมาขี่หลังข้าเถิดแต่เจ้าต้องเอาปัญหาของข้าไปถามพระพุทธองค์ให้หน่อยข้าทุกข์เหลือเกิน ในที่สุดขอทานก็ได้ขี่หลังพญาเต่ายักษ์ข้ามทะเลสาบไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเขาก็ได้พบกับพระพุทธองค์ที่ประทับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระพุทธองค์ก็ถามว่า ยาจกเอ๋ย เจ้ามาหาเรามีธุระอันใด ยาจกก็บอกว่าหม่อมฉันมาหาพระพุทธองค์เพราะอยากถามปัญหาคาใจหม่อมฉันพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ถามมาเถอะลูก แต่ว่า ลูกมีโควต้าสามคำถามนะ ลูกได้สิทธิ์ ถามคำถามเพียงสามคำถามเท่านั้น มากกว่านี้ไม่ได้เลย เอาละจะถามอะไรก็ว่ามา พอขอทานรู้ข้อจำกัดเช่นนั้น เขาหลับตาลง คิดถึงคำถามของตัวเอง หนึ่งคำถาม ทำไมจนเหลือเกินชาตินี้ คิดถึงคำถามเศรษฐีหนึ่งคำถาม คำถามหลวงจีนคราวขาวหนึ่งคำถามเอ๊ะคำถามพญาเต่ายักษ์หนึ่งคำถาม มันเป็นสี่คำถามนี่มันเกินโควต้า เขาเดินจงกรมกลับไปกลับมา พระพุทธองค์บอกว่าถามได้ครั้งเดียว และถามได้สามคำถามมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าความทุกข์ของเรานั้นเมื่อเทียบกับความทุกข์ของคนอื่นแล้ว ความทุกข์ของเราเล็กจ้อยเหลือเกิน ในที่สุดขอทานขอทานจึงทำหน้าที่แทนคนสามคน ถามพระพุทธองค์ว่าหนึ่งเมื่อไรลูกสาวเศรษฐีจึงจะพูดได้ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าเมื่อเธอได้เจอกับชายคนรัก สองเมื่อไรหลวงจีนที่บำเพ็ญพรตมาห้าร้อยปีจึงจะกลายเป็นเซียน พระพุทธองค์ตอบว่า เมื่อหลวงจีนสลัดไม้เท้าทองคำ สามถามว่าเมื่อไรพญาเต่ายักษ์ที่บำเพ็ญพรตมาพันปีจึงจะกลายเป็นมังกรฟ้อนฟ้า พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า เมื่อเต่ายักษ์สลัดกระดองที่มีไข่มุกราตรีอยู่ในนั้น สิบสองเม็ด ได้คำตอบมาแล้วขอทานดีใจเหลือเกินรีบกราบทูลลาเลยเขาไม่สนใจเรื่องความทุกข์ของตัวเองแล้วเขาได้ทำหน้าที่ปุจฉาแทนคนอื่นซึ่งทุกข์หนักหนากว่าเขา แล้วก็เดินทางกลับอย่างรวดเร็ว มาถึงทะเลสาบ พญาเต่ายักษ์มารอคำตอบ ถามว่าพระพุทธองค์ตอบว่ายังไง ขอทานก็บอกว่าพระพุทธองค์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามท่านยินดีสลัดกระดองของท่านซึ่งมีไข่มุกราตรีอยู่ในนั้นสิบสองเม็ด เมื่อนั้นท่านจึงจะสำเร็จเป็นมังกรฟ้อนฟ้า พญาเต่ายักษ์ได้ยินดังนั้น จึงปลดกระดองทองคำของตัวเองแล้วหงายให้ดูว่ามีมุกราตรีอยู่ตรงนั้นสิบสองเม็ดจริงๆแล้วก็ยื่นให้กับขอทาน เจ้าเอากระดองของข้าพร้อมกับมุกราตรีไปเลย ข้าไม่สนใจแล้ว ทันทีที่พญาเต่ายักษ์ ปล่อยมือหลุดจากกระดองทองคำ ร่างของเขาก็อันตรธานกลายเป็นกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นไปในห้วงนภาอากาศขอทานมองตามเขาได้เห็นมังกรสยาย สยาย กิริยาอาการที่สำแดงถึงความเป็นสัตว์ที่เป็นมงคลที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายในคติความเชื่อของชาวจีน โอ้โหเขารู้สึกว่า ในที่สุดพญาเต่ายักษ์ก็สมปรารถนา กลายเป็นพญามังกรฟ้อนฟ้าอย่างอลังการสวยงามและมีเดชาอานุภาพ เขาดีใจมากที่ช่วยให้พญาเต่ายักษ์ได้สมปรารถนา เดินทางต่อมาเจอกับหลวงจีน หลวงจีนยังคงเดินจงกรมอยู่หน้าทางเข้าวัด เดินไปเดินมาในมือก็ขยับไม้เท้าทองคำเป็นระยะระยะ หลวงจีนดีใจมากที่เห็นขอทานถามว่า โอ้พ่อยาจกเจ้าไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วได้คำตอบมาว่าไง พระพุทธองค์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านยอมปล่อยวางไม้เท้าทองคำท่านจะสำเร็จเป็นเซียน พระพุทธองค์ได้ให้คำตอบไว้อย่างนี้ พระผู้เฒ่าได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากยื่นไม้เท้าทองคำให้กับขอทาน พอไม้เท้าทองคำหลุดมือปุ๊บร่างของท่านก็อันตรธานฟุบ กลายเป็นกลุ่มควันขาวโพลนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าขอทานมองตามก็เห็นเซียนหนวดเคราขาวโพลนลอยหายกลืนไปในกลุ่มเมฆสีขาว เขามีความสุขมาก ที่ได้ทำให้หลวงจีน มี ความสมปรารถนาได้กลายเป็นเซียนสมใจ เขาเดินทางต่อไปลุถึงบ้านของเศรษฐี เราคนใช้วิ่งไปรายงานท่านเศรษฐีว่าขอทานกลับมาแล้วขอทานกลับมาแล้วเศรษฐีกับลูกสาวนั้นรอฟังข่าวคราวอยู่เป็นนานสองนานพอได้ยินเสียงคนมาบอกว่าขอทานกลับมาแล้วดีใจทั้งพ่อทั้งลูกวิ่งสวนออกมาจากคฤหาสน์ต่างก็ตะโกนลั่นว่าขอทานมาแล้วขอทานมาแล้วลูกสาวก็ลืมเนื้อลืมตัวจากที่พูดไม่ได้มาสิบหกปีก็ตะโกนออกมาว่าขอทานมาแล้วขอทานมาแล้วทั้งพ่อทั้งลูกพูดพร้อมๆกันด้วยอารมณ์ที่ดีใจ จนในที่สุดก็มาพบกับขอทาน เศรษฐีก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ นี่ลูกสาวเราก็ตะโกนพอๆกับเรานี่หว่า เฮ้ยทำไมลูกสาวเราถึงพูดได้ พอมาอยู่ต่อหน้าขอทานเศรษฐีจึงถามว่า พระพุทธองค์ว่าไง ขอทานบอกว่า ลูกสาวของท่านจะพูดได้เมื่อเขาได้เจอชายคนรัก เศรษฐีหันไปมองลูกสาว ลูก เมื่อกี้ลูกเนี่ยวิ่งมากับพ่อแล้วลูกก็พูดมาตลอดทางไม่ใช่หรือ ว่าขอทานมาแล้วขอทานมาแล้ว ลูกสาวก็ลืมตัว ตอบพ่อว่าเออนั่นสิพ่อ หนูก็ไม่รู้นะว่าหนูพูดได้ยังไง พ่อพ่อลูกดีใจมากผูเขากอดกัน ลูกดีใจพ่อดีใจพ่อดีใจยิ่งกว่าลูกอีกเพราะอะไร สมปรารถนาแล้วทรัพย์สมบัติมีคนสืบทอดแล้วมีคนดูแลแล้วลูกสาวจะไม่ค้างแล้วจากนี้จะลงจากคานได้เสียทีหนึ่งดีอกดีใจก่อนลูกสาวไม่พอเข้าไปกอดขอทานด้วยว่าเจ้านำเอามงคลมาสู่ตระกูลของข้า เจ้าทำให้ลูกสาวของข้าพูดได้เสียทีหนึ่ง เอาเถอะพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะจัดงานเสกสมรสให้เจ้ากับลูกสาวของข้า เจ้าจงรับเป็นลูกเขยของข้าตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ขอทานดีใจมากเลยโผล่เข้าไปกอดลูกสาวเศรษฐีอย่างมีความสุข แล้วเขาก็ได้กลายมาเป็นลูกเขยของเศรษฐีพ้นจากความลำบากยากจนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราทั้งหลายฟังเรื่องนี้แล้ว พอจะตอบได้หรือไม่ ว่าอะไร ว่าอะไรทำให้ขอทานมีความสุข ว่าอะไร ทำให้พระยาเต่ายักษ์กลายเป็นเซียน อะไรทำให้พระผู้เฒ่า กลายเป็นอะไรทำให้พระยาเต่ายักษ์กลายเป็นมังกร อะไรทำให้พระผู้เฒ่ากลายเป็นเซียน และอะไรเล่าทำให้ลูกสาวเศรษฐี พูดออกมาได้ ลองคิดดูสิอะไรกันคุณธรรมข้อไหนกัน ท่านสันติเทวะนักปราชญ์ฝ่ายมหายานที่มีชื่อเสียงมากๆท่านได้กล่าวปรัชญาเอาไว้ประโยคหนึ่งว่า ความสุขทั้งหลายในชีวิตของเรานั้น ล้วนเกิดขึ้นจากการอยากให้คนอื่นมีความสุขนะ ความสุขทั้งหลายในชีวิตของเรานั้นล้วนเกิดขึ้นจากการอยากให้คนอื่นมีความสุข อืมความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตของเรานั้นล้วนเกิดขึ้นจากการหมกมุ่นอยากให้ตัวเองนะมีความสุข เอ๊ะมันเป็นยังไง น่าคิดมากนะ ความสุขทั้งหลายในชีวิตของเราเกิดขึ้นจากการที่เราอยากให้คนอื่นมีความสุข ความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตของเราเกิดขึ้นจากการที่เราหมกมุ่นอยากให้ตัวเองมีความสุข นี่เป็นปรัชญาของท่านสันติเทวะ ข้อความอาจจะไม่ตรงกันเสียทีเดียว แต่แก่นสารนั้น ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าจะพูดให้ใหม่ให้ง่ายกว่านั้นนะพระอาจารย์อยากจะพูดอีกสำนวนหนึ่งว่า ความสุขทั้งหลายในชีวิตของเรา ล้วนเกิดขึ้นจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตของเรา ล้วนเกิดขึ้นจากความเห็นแก่ตัว นี่ถ้าพูดอย่างนี้ก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะพูดแบบมหายานแล้วมันซับซ้อนเพราะมันเป็นตรรกะมันเป็นปรัชญานะพระอาจารย์ขอนำมาพูดใหม่ในสไตล์ธรรมะติดปีกว่า ความสุขทั้งหลายในชีวิตของเราล้วนเกิดขึ้นจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่นความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตของเราล้วนเกิดขึ้น จาก ความเห็นแก่ตัว ขอทานคนนี้มีความสุขมาก เศรษฐีมีความสุข นักพรตมีความสุขพญาเต่ายักษ์มีความสุขเพราะต่างคนต่างก็ลืมคิดถึงตัวเองไปชั่วขณะ เมื่อไรก็ตามที่เราไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เมื่อไรก็ตามที่เราไม่ยึดติดถือมั่นในตัวกูของกูตัวฉันของฉันเมื่อนั้นเราจะเป็นอิสระจากจิตที่เต็มไปด้วยความยึดติดถือมั่น และเมื่อเราเป็นอิสระจากจิตที่เต็มไปด้วยความยึดติดถือมั่นเราก็พบกับอิสระเมื่อมีอิสระก็มีความสุขฉะนั้นเวลาที่ใครก็ตามบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จะมีคำพรรณนาคุณสมบัติของพระอรหันต์ว่าเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว จากความยึดติดถือมั่น ด้วยอำนาจของตัณหา และทิฏฐิ นะเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากความยึดติดถือมั่นด้วยอำนาจของตัณหาคือความอยาก ทิฏฐิคือความเข้าใจผิด ถ้าพ้นจากตัณหาคือความอยากและพ้นจากทิฏฐิคือความเข้าใจความหลงผิดทั้งหลายแล้วก็พบอิสระเพราะอิสระก็เป็นสุขแท้นั่นเอง <coughs> เรื่องนี้สอนเราว่า ทันทีที่พญาเต่ายักษ์ สลัดกระดองทองคำและมุกราตรี เขาก็ได้พบอิสรภาพ <coughs> นี่เพราะว่าพญาเต่ายักษ์ เลิกเห็นแก่ตัว ทันทีที่นักพรตเฒ่าสละไม้เท้าทองคำ เขาก็ได้กลายเป็นเซียนนี่ก็แสดงว่าเพราะท่านสลัด ความยึดติดถือมั่น ในไม้เท้าทองคำ และทันทีที่ เศรษฐีกับลูกสาวได้เห็นขอทานเดินทางกลับมาก็วิ่งออกมาต้อนรับจึงพูดได้เพราะลืมคิดถึงตัวเองไปชั่วขณะ และขอทานเองประสบความสำเร็จ ตัดสินใจไม่ถามคำถามของตัวเองกับพระพุทธองค์ก็เพราะเขาก้าวข้าม ความเห็นแก่ตัว เขาพับ ประโยชน์ส่วนตนเอาไว้ก่อน แล้วถือว่าส่วนไหนไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าส่วนรวม เขาก้าวข้ามตัวกูของกูตัวฉันของฉันหรืออัตตาได้สำเร็จในที่สุดจึงประสบความสุขอย่างยิ่งใหญ่ <coughs> และก็ได้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกประการ นี่คือคติที่สอนว่าเมื่อไรก็ตามที่เราที่เราทั้งหลายเนี่ยก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวได้เมื่อนั้นเราจะพบกับความสำเร็จ เราจะพบกับความสุข ส่วนไหนๆจึงไม่ยิ่งใหญ่เท่าส่วนรวม ก็ตรงกับปรัชญาที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ว่า ความสุขทั้งหลายในชีวิตของเรา ล้วนเริ่มต้นจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตของเรา ล้วนมีศูนย์กลางอยู่ที่ความเห็นแก่ตัว ขอฝากนิทานพุทธปรัชญาที่แสนงดงามนี้เป็นธรรมะชุบชูใจให้แก่เราทั้งหลายในยามเช้าวันนี้มาณโอกาสนี้ด้วย ต่อไปพบกับท่านดอกเตอร์พระมหาสันทัด อีกหนึ่งเรื่องราวที่แสนงดงามรอเราอยู่
สติเตโหตุสัพพทา ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะมีสติกับความดีงามในจิตใจนับเป็นความยิ่งใหญ่นะในจิตวิญญาณนะเมื่อเรามีสติกับความดีงามในจิตใจนับเป็นความยิ่งใหญ่ในจิตวิญญาณ ที่อาตมาได้นำนำมาเล่าให้กับเล่าให้ญาติโยมได้ฟังว่า เมื่อเรามีจิตวิญญาณใน เมื่อเรียกว่าเรามีสติ กับความดีงามในจิตใจนับว่าเป็นความยิ่งใหญ่ในจิตวิญญาณของเราดังเช่น ดาวินชี เมื่อจิตวิญญาณมีความงามในจิตใจการวาดอะไรเพื่อจะสื่อให้ความเมตตาความรักปรารถนาดีก็เกิดขึ้นในใบหน้าของรูปวาดนั้น ในสมัยหนึ่งดาวินชี กำลังวาดภาพนะพระเยซู ผู้เปี่ยมด้วยจิตเมตตา ในขณะที่เขาวาดนั้นทุกๆวันเนี่ยก็จะมีเด็ก เด็กน้อยวิ่งเล่นพล่านอยู่ใน ห้องวาดภาพของ เดวิดดาวินชี แล้วมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยไปสะดุดเอากระป๋องสี ของดาวินชี ทำให้ดาวินชีโกรธนะโมโหเพราะว่าสีเนี่ยกว่าจะผสมได้เนี่ยต้องใช้เวลาแต่ปรากฏว่า สีที่ดาวินชีผสมนั้นเด็กน้อยได้ทำให้คว่ำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ดาวินชีโกรธแล้วก็ด่าเด็กน้อยเด็กน้อยเหล่านั้นก็หายไปเลยนะเงียบไปเลยและหลังจากที่เด็กน้อย หายไป ห้องนั้นก็เงียบสงบ และ ทันใดนั้น การที่ดาวินชีจะเริ่มวาด พระเยซูที่เปี่ยมด้วยจิตเมตตา วาดอย่างไรก็ไม่สำเร็จวาดอย่างไรหน้าตาก็ยังบึ้งตึงหน้าตายังโกรธยังเกลียดอยู่ ในที่สุดในวันนั้น ดาวินชีไม่สามารถที่จะวาด พระเยซูที่เปี่ยมด้วยจิตเมตตาได้ และในค่ำคืนนั้นเขาก็นอนนะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานอนยังไงก็นอนไม่หลับนะ ด้วยความว้าวุ่นในจิตใจด้วยความกังวลในจิตใจว่าเขาได้ทำอะไรผิดไป และตื่นเช้าขึ้นมาแทนที่ดาวินชี จะเดินทางไปที่ห้องวาดภาพของเขา แต่เขาเดินตามหาเด็กน้อยที่เขาด่าว่าเมื่อวานนี้ เดินหาอยู่ตั้งนานนะ ในที่สุดก็ไปเจอเด็กน้อยคนนั้น แล้วเขาอยู่ด้วยความกลัวนะเพราะว่า ดาวินชีตวาดเขา และดาวินชีก็เข้าไปหาเด็กน้อยคนนั้นและบอกว่าหนูน้อย ฉันขอโทษนะ ฉัน ไม่น่าว่าเธอเลยนะ เราดีกันเนาะ พอดาวินชีพูดจบนะเด็กน้อยก็ยิ้มหัวเราะ และวันต่อมา เด็กทั้งหลายที่วิ่งเล่นอยู่ก็เข้ามาวิ่งเล่นอยู่ที่ห้องวาดภาพของดาวินชี และในที่สุด ภาพพระเยซูที่เปี่ยมด้วยจิตเมตตา ใบหน้าที่เปี่ยมด้วยจิตเมตตานั้นได้เปล่งปลั่งออกมาในใบหน้าของพระเยซูคริสต์โดยการวาดของดาวินชี จะเห็นได้ว่าเมื่อไรก็ตามที่เรามีจิต เมื่อไรก็ตามที่เรามีสตินะมีสติกับความดีงามนะ ความดีงามนั้นแหละก็จะอยู่ในจิตใจในจิตวิญญาณของเราอย่างยิ่งใหญ่นะเช่นเดียวกับดาวินชีไม่ว่าจะ จรดผู้การ วาดลงไปสิ่งไหน จะสื่อไปถึงอะไรเมื่อไรก็ตามจิตใจที่ดีงามนะมีสติกับความดีงามนั้นจิตใจความเบิกบานก็จะอยู่ในจิตวิญญาณของคนคนนั้นเช่นเดียวกับดาวินชีที่ทำให้ภาพ จากการที่หน้าตาบึ้งตึงก็ได้เปลี่ยนไปด้วย หน้าตาที่เปี่ยมด้วยจิตเมตตา นี่ก็ฝากข้อคิดให้กับเราทั้งหลายว่าความเมตตากรุณาปราณีนั้นออกมาจากข้างในของเราเมื่อไรก็ตามที่เรามีสติกับความดีงามเมื่อไรก็ตามที่เรามีสติกับความเมตตาปราณีความเปล่งปลั่งภาพแห่งความชื่นอกชื่นใจก็จะหลั่งไหลทั้งท้นออกมาจากจิตใจของเราออกจากมามาจากใบหน้าของเราออกมาจากการกระทำของเราขอให้เราทั้งหลายมีสติกับความดีงามและความดีงามนั่นแหละจะหลั่งไหลทั้งท้นออกมาจากจิตใจของเราฝากให้กับทุกท่านมีสติกับความดีงามขอเจริญพร
อนุโมทนาเรื่องราวที่งดงามจากดอกเตอร์พระมหาสันทัดนะ ใจของเราเป็นอย่างไร เราก็จะฉายออกมาภายนอกอย่างนั้นแหละ ตัวเราเนี่ยจะว่าไปนะ ชีวิตของเราก็คือเงาของความคิด เราคิดอย่างไร เราก็จะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น นะ we are what we think นะเราคิดอย่างไรก็จะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น ศิลปินที่วาดภาพคุณภาพจิตเขาประณีตงานของเขาก็ประณีตคุณภาพจิตของเขาอย่างไรเขาก็ถ่ายทอดออกมาอย่างนั้น เราทุกคนก็เหมือนกันนะข้างในเป็นอย่างไรเราก็จะใช้ชีวิตออกมาข้างนอกอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในสะท้อนนอกและนอกก็สะท้อนใน นี่ก็เป็นอีกคติหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะ อยากให้อะไรดีๆเริ่มที่ตัวเราเอง <coughs> และในการเริ่มที่ตัวเราเองนั้นจะเริ่มที่ไหนล่ะจะจับจุดไหนคำตอบก็คือจับเอาที่ใจ เอาใจมาฝึกถ้าฝึกใจดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีตามกันไปนะข้างในอย่างไรข้างนอกก็จะเป็นอย่างนั้นโลกของเราจะเป็นอย่างไรโลกของเราจะเป็นอย่างไรก็เพราะว่าข้างในเรานั้นแหละเป็นฝ่ายกำหนดนี่คืออานุภาพของใจ